เอาแล้วครับมาสรุปกราฟสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับ ทุกคนเห็นไหม ไม่น่าจะยากนะใครเน้นสั้นที่หนึ่ง เอ สามสิบ รอเข้าที่โซนแนวต้านเห็นไหมเปิดมาก็ไหลลงมาให้เรา sell ง่ายๆนะครับ จากนั้นเป็นนี้ครับ มันก็ขึ้นมา อ่าแล้วก็แบบอาจจะเน้นย่อ sell บางคนเน้นย่อ buy อะไรว่าไปเห็นไหมคือมันเล่นได้ทั้งทั้งสองฝั่งครับ สุดท้ายเนี่ยต่อให้เราโดน เอส แอล จากการที่แบบเราเข้า buy เข้า sell เราแค่อะไรเข้าเข้า buy เข้า sell ที่โซนรับต้านถัดไปเห็นไหมมันก็แบบว่าไปตามนั้น ผมผมอะไรนี่เลย ผมให้หนึ่งต่อสองเลยอะ แบบว่าไงหลายคนไม่แน่ใจเฮ้ยกลัวกลัวมันลากบางทีไม่ต้องกลัวครับ เราก็แค่เข้าไปเรื่อยๆ เข้าไปเรื่อยๆ มีทุนให้เข้าได้เรื่อยๆ และหนึ่งต่อสองไปเรื่อยๆ เอาแค่เนี้ย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรแล้วนะ แล้วแบบว่าไง ไม่จำเป็นที่ต้องคอนฟง confirm ไม่จำเป็นที่ต้องคิดมาก ไม่จำเป็นต้องต้องคิดว่ามันจะขึ้นหรือลง เราเข้าเราแค่รอเข้าที่โซนรับต้านแล้วมันโดนก็เข้าที่โซนถัดไปอ่ะ ทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรบางอย่างอ่ะ แล้วต่อให้ทุกคนโดนทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้คืนกลับมา อาจจะขาดทุนนิดหน่อยไหม หรือ ตัวเลขฟ้านิดหน่อย แต่สุดท้ายเป็นไง มันก็คือการที่เราเข้าเข้าและเข้า มีทุนให้เข้าเรื่อยๆนอกปะ เราอ่ะคือแบบโคตรเก่งเลยนะครับ ที่แบบทำแบบนี้ได้อะยอมโดน เอส แอล มีทุนให้เข้าเรื่อยๆ ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปเติมให้เพื่อให้มีทุนเข้าเรื่อยๆนะ คือมีทุนให้เข้าเรื่อยๆเพราะว่าเราคุมความเสี่ยงเรายอมโดน เอส แอล เพื่อตัดขาดทุนแล้วก็แบบว่า อ่าเราเข้าที่โซนถัดไป ในขณะที่เรายังมีทุนอยู่ ในขณะที่เราอาจจะขาดทุนนิดหน่อย เรายังเข้าได้เรื่อยๆ แต่หลายคนที่เราอาจจะเห็นบ่นในกลุ่มเทรดเป็นไงครับ เรียบร้อย กี่หมื่นล่ะ กี่แสนล่ะ กี่ล้านล่ะ เห็นไหม ดีไม่ดีนะครับ อ่า ดีไม่ดีนะครับ การที่แบบว่ามีทุนขนาดนั้นน่ะ แค่ออกแบบ เอาแค่ออกหลอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดสอง อ่ะ อาจจะทำให้เขามีค่าน้ำมันรถไว้ ไว้อะไร ไว้ขับรถเล่นไปเที่ยวจังหวัดต่างๆ ทั้งปีเลยก็ได้ นอกว่า แล้วลองคิดดูอ่ะ แบบว่าไง แบบแต่แต่ไม่ได้เบิ้ลไม้นะ ไม่ได้แบบรัวไม้อะไรอย่างนั้นนะ ไม่ได้เอาคืนแบบ ใช่ ฉันออก ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ฉันออก สิบ ไม้ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ วันหนึ่งออก สามสี่ ไม้ สองสาม ไม้อะไรอย่างเงี้ย รอจังหวะ รอเวลา เอาแค่เนี้ย อย่างมากก็ สามสี่ ครั้งพอ เชื่อผมป่ะ ต่อให้ เอส แอล พันจุด ต่อให้ เอส แอล สองพัน ต่อให้ เอส แอล สามพัน จุดเลยอะ ก็ สามสิบ ดอลใช่ไหม โดนไป สามสี่ ไม้ โดนไปประมาณ ร้อยถึงร้อย อ่ะ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ ดอล มันจะอยู่แค่นั้นครับ มันจะ เอส แอล ขาดทุนอยู่แค่นั้น ร้อยถึงร้อยห้าสิบ ดอล โอเคป่ะ สมมติมีทุนพันเหรียญอย่างเงี้ย โดนไป ร้อยห้าสิบ ดอลเป็นไง ก็ยังมีให้เข้า แล้วเราคิดดูเราแพ้ขนาดนั้นน่ะ แต่เรายังรอดให้เข้า แล้ว แล้วเราเทรดไปเรื่อยๆ เราอาจจะได้คืนมาแล้วภายในแบบสัปดาห์หนึ่งหรือภายในเดือนนั้น ก็จะได้คืน นั่นหมายความว่าในเดือนนั้นเนี่ย ฉันไม่ได้กำไร แต่ฉันก็ไม่ขาดทุน หรือฉันขาดทุนนิดหน่อย โอเคป่ะ ทั้งที่แบบฉันก็แพ้ตั้งเยอะนะฉันแพ้ติดกันด้วยนะฉันแพ้บ้างชนะบ้างนู่นนี่นั่นแต่ฉันเข้าโซนรับต้าน เห็นไหม ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ไอเดียจากเรื่องนี้ไปเยอะนะครับโอเคป่ะ แล้วถ้าเกิดใครเล่น เอช สี่ นะครับ เราจะพบเลยนะครับว่า เราเป็นสายทำงานเราไม่ค่อยมีเวลาเข้าเราไม่อยากเข้าบ่อยไม่อยากสับสนกับกราฟเป็นไงครับ เราจะเห็นเลยนะว่ามันมีจุดให้เข้าจนได้ เมื่อกราฟจะร่วงแรงๆขึ้นแรงๆมันจะมีจุดให้เข้าจริงๆนะครับในสัปดาห์มันจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งอะ ทุกคนทุกคนเชื่อไหมล่ะ แล้วเป็นไงครับมันก็มีจนได้ไหมก็เข้าที่โซนรับต้าน เอช สี่ แล้วก็ได้แล้วเพื่อจะ buy จะ sell แล้วถ้าเกิดใครต้องการ confirm นะแบบอยาก เอส แอล สั้นลงไปเนี่ยครับ ร้อยกราฟเข้าโซนแนวรับ เอช สี่ แล้วก็ เข้าไปใน time frame สิบห้า เพื่อ confirm รอให้กราฟทำโซนแนวรับ เอ็ม สิบห้า นะ เราไม่ได้เข้าเลยนะครับเราหยิงนะครับอ่าเราแบบว่าหยิงใส่กราฟบ้างไม่เข้าทำไมมีปัญหาป่ะกราฟอย่างเงี้ย <laughs> โอเคป่ะ อ่าเราแบบว่าใจเย็นนะครับ เป็นไงครับอ๋อมันทำโซนแนวรับตรง เอ สิบห้า แล้วอืมแสดงว่ามันจะมีโอกาสตรงนี้นะเข้าเลยเห็นไหม แล้วที่สำคัญนะครับคือหลายคนเข้าเลยแล้วกลัวนะครับไม่ไม่อยากก็ไม่กล้าถือนะครับทุกคนจำไว้ครับ เราต้องกล้าถือจริงๆครับเราต้องกล้าถือที่แบบว่า risk reward อาร์ อาร์ แบบหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม อย่างน้อยโอเคป่ะสมมติ เอส แอล พัน สองพัน จุดนะสมมตินะ เราต้องกล้าถือจริงนะแบบ เอส แอล ไปเลยนะครับต้องอย่างน้อย พัน สองพัน สามพัน จุดอะไรไปเลย เพราะนี่คืออ่ามุมมอง time frame ใหญ่และถ้าเราเก็บข้อมูลสถิติย้อนดูการศึกษากราฟมากพอเราจะพบว่าถ้าเราทำทำสถิติ การเก็บหนึ่งต่อสองมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องสบายมากครับ ไม่ได้เรื่องที่แบบว่าต้องลุ้นอะไรเลย มันควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำมันเหมือนกับลงทุนน่ะ เราลงทุนเพื่อที่แบบว่าให้มันเติบโตระยะยาวใช่ไหมใครเล่นหุ้นไหม เราคิดว่าจะให้มันโตแค่นิดนึงแล้วก็ขายเหรอไม่แล้วการมันโตไปเลยแบบสิบปีร้อยปีอ่ะ เออแบบ <laughs> นอกไหม เราคาดหวังขนาดนั้นน่ะ การเทรดเช่นกันนะครับ ความจริงแล้วซึ่งอะไร เราต้องคาดหวังแบบ แบบว่าไงควรจะ ให้มันแบบว่าไกลให้มากที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดโอเคไหมซึ่งการที่หนึ่งต่อสองถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ยิ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนี้ง่ายเลยแต่ว่าผมเน้นหนึ่งต่อสองเพราะว่าเราจะได้ฝึกแบบว่า ถือยาวๆหน่อยนะครับ เห็นไหมอ่าเนี่ยมันก็เข้าไปในโซนแนวต้านเออเราเข้า เอ สิบห้า แล้วไปนี้ครับก็รอเข้า แล้วก็แบบไหลยาวๆนะครับโอเคไหม มันทุกคนเห็นไหมเนี่ยข่าวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผ่านช่วงเวลาที่กราฟแบบร่วงแรงขึ้นแรงๆมาเป็นหมื่นจุดก็มาแล้วอ่ะ ผมยังคงใช้เทคนิคเหล่านี้ได้ และเราสามารถมีสิทธิ์ประยุกต์ใช้เทคนิคเหล่านี้ได้ด้วย ดังนั้นนะครับเราน่าจะเห็นถึงไอเดียแล้วนะ และเรื่องของคอร์สนะครับผมได้ทำคอร์สไปเสร็จกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่าใกล้ได้เปิดสอนแล้วนะครับ เหลือแบบว่า ช่วงเนื้อหาสำคัญนิดหน่อยนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจคอร์สเทรดก็เตรียมมาลงเรียนนะครับ ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่ผมพูดคือความจริงสิ่งที่ผมพูดคือแบบมันตรงใจทุกคนมันเออจริงแบบกล้ามาทำอย่างนี้จริงด้วยเออมันง่ายอย่างนี้จริงๆนะ แล้วทุกคนไปลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่าว่ามันดีมันใช้ได้ผลก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการรายละเอียดแบบ ความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็แบบว่าเรื่องราวหลายๆอย่างที่หลายคนจะไม่รู้นะครับ ก็มาเรียนได้โอเคนะ แล้วก็จบสรุปการเทรดสัปดาห์ที่ผ่านมาแบบง่ายๆเลยนะครับในขณะที่หลายคนกังวลเอ้ยขึ้นลงโอ้ยนั่นเกิดอะไรขึ้นโอกาส ผมเป็นไงครับ รอเข้ารอเข้าโดน เอส แอล รอเข้ารอเข้ารอเข้าโดน เอส แอล รอเข้า Liquidity ก็ช่างหัวมันนะครับมันมันมันพร้อมจะเล่นกับเราอยู่แล้วนะครับรายใหญ่มันพร้อมจะที่จะแบบให้เราเป็น liquidity อยู่แล้วทุกผมถามแค่เนี้ยพอเขาพูดถึง liquidity อ๋อนี่มันคือ liquidity นะอ๋ออย่างเงี้ยผมถามแค่เนี้ย liquidity time frame ไหน ทุก time frame ต่างเป็น liquidity เข้าใจป่ะ ต่อให้ time frame week time frame month ถ้า time frame year มาเล่น time frame ระดับหนึ่งปีมาเล่นน่ะ ระดับมันก็เป็น liquidity เข้าใจป่ะ แล้วถ้าเกิดไปไกลกว่านั้นร้อยปีพันปีรู้อะไรไหม time frame หนึ่งปีสิบปีร้อยปีก็จะกลายเป็น liquidity คนที่อายุยืนแบบเป็นแสนเป็นล้านปีมนุษย์ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าอืมฉันจะรออีกสามปีเพื่อให้การมันย่อ <laughs> ทุกคนเห็นไหมเพราะว่าตรงนี้นะอ๋อที่ ปีที่ผ่านมาคือ liquidity นะอ๋อ <laughs> ทุกคนจะเห็นเรื่องราวอะไรบางอย่างถึงตอนนั้นผมไม่รู้ว่า ทั้งโลกจะใช้เงินเงินตราสกุลอะไรเงินตราสกุลแร่ทองคำเหรอเงินตราสกุลดาวอังคารหรือดาวพฤหัสหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับหรือเงินตราสกุลคริปโตไนท์อะไรอย่างเงี้ย หรืออนาคต <laughs> คนอาจจะไม่ได้เทรดทองคำมากมายไปเทรดแร่ไวเบรเนียมหรือเปล่านะครับเออ ทุกคนเห็นไหมผมถึงบอกนะมาเล่นอย่างนี้ ดีไม่ดีนะครับมีเงินตราสกุลโลกเงินตราสกุลดาวอังคารเงินตราสกุลดาวศุกร์เงินตราสกุลดาว ดาวอะไร ดวงจันทร์อย่างเงี้ยเออนอกไหม มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี้ยกลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลยสำหรับคนเหล่านั้น นี่ผมจินตนาการเล่นๆนะครับใครแบบจินตนาการถึงตรงนี้หรือเปล่าหรือรู้สึกว่ามันเป็นแนว ที่แบบว่าไซไฟวิทยาศาสตร์นะครับทุกคนจะได้เห็นแบบเรื่องราวที่มันตลกตลกแล้วก็ เป็นความผ่อนคลายอย่างหนึ่งอ่ะแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย มันแค่เรื่องจิ๊บจอยของคนในอนาคต สิ่งที่เรากลัวอยู่ตอนนี้เรากลัวอะไรอยู่อ่ะ ซึ่งมันอาจจะดูแบบว่าไงจับต้องไม่ได้ใช่ไหมมันแบบโอ้พี่ผมยังกลัวอยู่ผมไม่อยากกลัวหรอก เอาง่ายครับผมเนี่ยได้ยินคำแนะนำจากนักเทรดหลายคนนะส่วนมากเขาพูดอย่างนี้นะครับ คือ เราต้องการความสม่ำเสมอและต่อเนื่อง บางทีไม่ต้องท่าเทรดยากหรือหรือว่าแบบ ไม่ได้เกี่ยวกับแพ้กับเกี่ยวกับเกี่ยวกับชนะทั้งที่จริงมันอาจจะต้องมีเกี่ยวข้องแต่ว่า สุดท้ายมันเป็นเรื่องของใจเราที่ตัดสินใจอ่ะ แพ้แล้วไงต่อชนะแล้วไงต่อฉันมีทุนให้เข้าต่อ <laughs> ทุกคนต้องฟังคำคมข้อนี้ไว้นะครับ แพ้แล้วไงต่อชนะแล้วไงต่อฉันมีทุน ให้เทรดต่อไปแต่ฉันมีทุนให้เทรดต่อ ทุกคนเห็นไหมคือแพ้มันก็รู้สึกใจใช่ไหม มันรู้สึกเสียใจแต่ถ้าชนะล่ะ เราก็จะรู้สึกดีใจ แต่ถ้าเกิดเราให้แพ้ชนะเป็นเรื่องของคำว่าแล้วไงต่อ ทั้งสองอย่างจะมีน้ำหนักพอๆกันนะครับเพราะเป้าหมายหลักของเราคือการเข้าได้อย่างต่อเนื่อง สมมุติว่าอะไรสมมติว่า มีเราทำงานในบริษัทเทรดหนึ่งอย่างเงี้ย หรือบริษัทเศรษฐีที่ไหนสักแห่ง เป้าหมายของบริษัทคือการเข้าเทรดอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ล้างพอร์ต ภายในหนึ่งเดือนอะ มีทุนเท่านี้ เราจะทำไงครับแน่นอนนะว่าเราใช้ความเสี่ยงระดับต่ำสุดหรือเสี่ยงมานิดหน่อย แล้วแบบว่าเทรดแบบไม่ต้องล้างพอร์ตอะ ไม่แบบว่าไงเทรดนี้ก็ได้ไม่ให้ล้างพอร์ตอะเราจะยอมโดน เอส แอล หลายครั้งนู่นนี่นั่นแต่เทรดให้ครบหนึ่งเดือนอะ แล้วเราจะได้เงินเดือนเออเราจะได้รายได้จากการเทรด แบบว่าไง ไม่ไม่ไม่สนใจว่าขาดทุนหรือกำไร สิบล้านร้อยล้านบาท สมมตินะ ทุกคนลองคิดดูอะ เราเทรดแพ้ชนะอะไรก็ไม่รู้อะ อาจจะแพ้มากกว่าชนะด้วยซ้ำแต่ไม่ล้างพอร์ตบริษัทจะให้เงินเดือนคุณ สิบล้านถึงร้อยล้านบาท ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเริ่มแบบว่า แบบว่าไงเริ่มอยากจะแบบคุมความเสี่ยงทุกคนเริ่มอยากจะแบบ ออกหลอตให้เสี่ยงน้อยที่สุด เทรดให้น้อยที่สุด <laughs> เพื่อเพื่ออะไรเพื่อแบบให้ได้ รายได้ขนาดนั้นน่ะ ทุกคนถึงเห็นถึงแรงจูงใจและอะไรบางอย่างเห็นสิ่งที่สิ่งที่มันล่อหลอกในใจเราไหม มันแค่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือใจของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลากลับไปกลับมา ตอนแรกมันยังแบบมันมันโลภอยู่ใช่ไหมล่ะมันอยากอยากจะแบบว่าใส่หลอดใหญ่เออเอาเยอะๆ แต่พอมีเงื่อนไขมีแรงจูงใจตรงนี้มาเป็นไงครับมีรางวัลเออ เอาละเปลี่ยนใจแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหม อ่าพยายามคิดให้ได้แบบนี้จริงๆนะครับ เราก็ลองคิดดูว่านักเทรดหลายคนที่เก่งๆเขาพูดแบบนี้มา เขาผ่านอะไรมาเยอะผมคิดว่าเขาผ่านมากอาจจะมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำมากกว่าผมด้วยซ้ำอ่ะเขายังพูดเรื่องแค่เนี้ย ที่แบบว่าเออทำแบบนี้แล้วกัน พูดง่ายๆอ่ะ แล้วไม่ต้องสนใจแพ้ชนะด้วยเพราะพอเราแพ้มีปัญหาใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ดังนั้นลองคิดแบบนี้ดูนะครับ เราแบบว่าติดกับดักของความคิดมานานนะครับ ลองคิดแบบนี้ดูบ้างนะครับ พยายามยึดแนวทางเนี้ยเหมือนเราเชื่อ เหมือนเราเชื่อว่าโลกกลมทั้งที่เราไม่ได้ไปดูด้วยซ้ำว่าโลกมันกลมจริงหรือเปล่า หรือแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ แต่พอคนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น โอโซเลสบอกแบบนั้นแล้วก็เลยเชื่อดูปะเห็นไหม แต่เนี้ยคือการเทรดมันพิสูจน์ได้แล้วจากอะไรจากสถิติที่เราเก็บข้อมูล จากในเทรดหลายคนที่อะไรที่บอกว่าเฮ้ยจากตลอดตลาดตรงนี้นะ ลองดูครับ ไม่ว่าคนไทยคนต่างประเทศทุกคนไปดูเลยคนที่สำเร็จเขาจะพูดแนวนี้ เราก็ลองดูบ้างนะครับ เราลองแบบว่า